ตลอดจนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และหัวหน้าส่วนราชการนะครับไว้เป็นที่ระลึกที่ด้านหน้าพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา พระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความเคารพตามลำดับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
นัตถายะติสรเนนะสหปัญจศี
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติ
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระม
ยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขา
วิตังยาวเนปาตังสรณังคัจฉา มิ สตสหสานินามา มาวิหันนมการะตุภาเวนะอาตยันนมาวิหันนยปัจจปัญญาสาจเจตเวสติส
เมื่อทั้งสี่ท่านพร้อมได้ยกพานจตุปัจจัย ดอกไม้ประเคนเป็นลำดับที่หนึ่ง และลำดับที่สอง
ยะมาภุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโต จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส สัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภว